มึงร้องได้ยินเสียงปัง
เออให้เขาชนกระจกเลยเฮียดำตัวดำเลยไม่เห็นหน้าไม่เห็นตา
นี่ถามน้องเขาน้องก็มีเซนส์อ่ะ
โอ้ยเฮีย
ก็เห็นไงเห็นตั้งแต่ชั้นสองเขายืนมองตั้งแต่ห้องที่พี่เขาบอกอะยืนมองแบบ
นี่นะ
อุ้ยเชี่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 ย
เฮียมีคน
สัตว์
ไอ้สัส
เจอเชี่ย
ลงเจอจริงเจอจริง
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเวยชัดเจนเลยสัตว์
ลงเลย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 เฮ้ยช้าช้าช้าต่อจับแฟนให้เฮีย
ไป ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮีย
กล้องจับทันปะ
ก่อนจะตกเลยสัตว์
ไปอะไรวะไปลบหลู่เขาไงบอกว่าไปท้าเขาว่า
ไปท้าเขา
ถ้ามีจริงๆอ่ะ
เออมึงก็ปากไม่ดีไปท้าเขา
เฮีย
ก็กูอยากสัมผัสไง
แล้วไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดดูแล้วกันทุกคนน่ะอยู่ไกลกันหมดแต่โดนจับขาพร้อมกัน
ถ้ามีตัวจริงขออีกทีเลยฮะกูไปงานก็ได้
เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะเชี่ยเชี่ยอะไรก้อยไอ้ไอ้เชี่ย
เบาๆ โย่วัซันโบสวัสดีวัยรุ่นสังกะตวยและเด็กสังกะตวยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเขาเรียกว่าล่าท้าผีตึกแบ็คแมน EP 2 นะครับหลังจากที่ EP แรกของเราปล่อยไปแล้วเนี่ยคือมันยังเป็นความฮาอยู่ไง EP แรกคือเราแบบยังติดเล่นอยู่นะครับผมแต่ว่า EP 2 เนี่ยเขาเรียกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับที่เหตุการณ์ นะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิด ยังโอฮาเนาะไอ้เหี้ย
ตบดังทุกดอกไอ้เหี้ยแล้วบอกเพื่อนรัก
เหตุการณ์ EP 2 ต่อไปนี้นะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า มันยังไงดีวะมันเรียกว่าไม่คาดคิดแล้วกันเราไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะครับผมเพราะว่า
พูดก็ขนลุกกันเนี่ย
เราก็ไปหลายๆที่มานะครับเวลาเสียงพวกหมาเห่าหมาหอนเนี่ยเราอย่าไปสนใจมัน นะครับผมก็คือเราไปมาหลายที่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ไม่เคยเจอตัวเป็นๆโดยส่วนตัวของผมเนี่ยไม่ค่อยเชื่อลงแบบว่าพวกผีหรือพวกวิญญาณด้วยนะครับผมเชื่อในการกระทำมากกว่าครับเย้โอเคติดเล่นมากไปแล้วไอ้สัตว์
ผู้หญิงหล่อไอ้เหี้ย
คืออย่างนี้นะครับหลังจากที่ EP 1 ของเราลงไปแล้วเนี่ยเราไปประจบที่ชั้น2นะครับแล้วทีนี้เนี่ยในระหว่างที่เราถ่ายบนชั้น2เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเล่นมุกอะไรกันเอาฮานั่นแหละครับ
จับจับจับ
น้ำหยดไอ้สัตว์
อ๋อแล้วก็จะกะจะหลอกให้
น้ำหยดลงมาดัง
กลัวเล่น บงลัง บงลังบงลัง
คือแล้วก็มีแฟนของเพื่อนผมครับก็คือน้องฟ้านะครับผมก็แบบว่าสะกิดแฟนเนาะตอนนั้นสะกิดไอ้ต่อแล้วว่าเฮ้ยพี่ต่อแบบว่าลงเถอะอะไรเงี้ยหนูแบบน้องเขาก็ยังไม่พูดเนาะในสถานการณ์นั้นน่ะก็คือน้องเขาแบบสะกิดแบบให้ลงแล้วน้องเขาแบบว่า กลัวมากตัวสั่นเลย ไป ไม่เอาเขาไม่เล่นโอเค
ใช่น้องเป็นคนมีเซนส์
ใช่น้องมันชอบเห็นอะไรแบบประมาณนี้แหละแต่ว่าผมในตัวผมเองผมยังไม่เคยเห็นไงผมก็เลยยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับผมก็เลยแบบว่างั้นถ่ายต่อ ขึ้นไปชั้นต่อไปเขาเรียกว่าเป็นชั้นที่3
ฉันรักเธอฉันรักเธอฉันรักเธอ
คือเป็นชั้นที่3เนี่ยน้องมันก็กลัวใช่ไหมเราก็ไม่กล้าขึ้นเนี้ยเราก็เดินขึ้นไปแต่ว่าชั้น3ไม่มีอะไรนะ เราก็เล่นมุกกันปกตินะครับแต่ว่าเรากำลังขึ้นไปชั้นที่4คือมันมีทั้งหมด4ชั้น มันมีทั้งหมด4ชั้นใช่ไหมเกม ไอเอ็ม เคียนี่หลับ โอเคหลังจากจบชั้นที่3ไปเรากำลังขึ้นไปชั้นที่4ก็คือใกล้ภารกิจเราใกล้สำเร็จแล้วคือไปชั้นที่4แล้วก็ขึ้นดาดฟ้าแล้วก็ลงมาไปชั้นใต้ดินนี่คือจบภารกิจของเรานะครับผมกับไอเกมเนี่ยเดินขึ้นไปก่อนนะครับผมตามด้วย เพื่อนผมที่ชื่อต่อแล้วก็แฟนมันนะครับผมคือตอนนั้นแฟนมันกลัวละถ้าเห็นในภาพคือจะรู้เลยคือแบบว่าเพื่อนผมเนี่ยกอดแฟนไปเลยคือแบบน้องมันตัวสั่นมากนะครับผมคือน้องมันกลัวมากนะครับแล้วก็ตามด้วยไอโก้ตอนนั้นไอโก้เป็นคนถือกล้องนะครับผมอยู่ต่อมา โอเค
เชี่ยตกใจสัตว์
เดี๋ยวเก็บอิน
เฮ้ยระวังน้ำนะเว้ย
โอ้โหน้ำไอ้เหี้ยตรงนี้เจอแล้วครับเขาเรียกว่าอาสุจิผีตรงเนี้ยอาสุจิผีตรงเนี้ยตรงเนี้ย แล้วในระหว่างทางที่ผมขึ้นไปเนี่ยคือไอ้เกมมันขึ้นไปก่อนเดี๋ยวให้มันเล่านะครับคือเอาที่ผมเห็นก่อนผมขึ้นไปนะครับและเนี่ยทางขวาของบันไดนะครับผมมันจะมีเหมือนกระจกอยู่เป็นกระจกช่องสี่เหลี่ยมนะครับและเนี่ยผมเห็นแบบ
น่าจะ
อันนี้เรื่องจริงเลยเงาดำๆนะครับผมโผล่มาชนกระจกปั้งแบบดำตัวดำเลยมองไม่เห็นเลยนะครับผมปึ้งชนกระจกแล้วก็เหมือนแบบขู่ด้วย เฮ้ยมีแก้วน้ำว่ะเหมือนจะมีคนอยู่ว่ะ
อุ้ยเชี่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 ย
อุ้ย เนี่ยมีคน
สัตว์
ไอ้สัส
เจอเชี่ย
ลงเจอจริงเจอจริง
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเวยชัดเจนเลยสัตว์
ลงเลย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 เฮ้ยช้าช้าช้าต่อจับแฟนให้
ไป ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮีย โอ้เฮีย
กล้องจับทันปะ
ก่อนจะตกเลยสัตว์ เออเฮียของจริงไอสัตว์ไม่ใช่เฮียโผล่มาหน้ากระจกเลย เออโผล่หน้าเลย
เหี้ย เหี้ยหลอนสัตว์อะ
โอ้เฮีย
สนุกชิบหายเลยสัส
เฮียเอาแล้วเอาแล้วไอสัตว์ไปข้างหน้าก่อนลง ไปข้างหน้า ลงมาเลยสัตว์
มุมนี้มุมนี้มุมนี้นะ
ขอตรงนี้ดีกว่า โอ้ยเฮียของไอ้เฮีย
มีใครเห็นไอ้ซีเห็นกูปะ
เห็นกูเห็นเต็มเลย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยกูเห็นเต็มเลยเฮีย ดำกระแทกหน้าจกเลยสัตว์
มันเป็นกระจกข้างในเหรอข้างบนเหรอ
กูสั่นเลยมึงดูดิ
เออสั่นเหมือนกันแล้วหนูเป็นคน
กูตกมีใครเห็นหนูเห็นปะ
เอ้ยเสียงก็มาเสียงแบบแหกนี้เลย
ต่อเห็นปะ ต่อเห็นปะ
ไม่เห็นกูไม่เห็น
กูอยู่ทางขวากูกับเกมเห็นชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยกูพูดจริงๆด้วย
อันนี้พูดจริงเฮียกล้องจับทันปะ
ว่ากูสาบานเลยอะ
อ่ะไม่ทันกูอยู่หลังสุดเลย
พูดจริงๆ
ไอ้เฮียกูสั่นจริงไอ้สัตว์กูไม่รู้ว่าไปใช่ผีหรือเปล่าแต่ เอาง่ายๆคือมีไม่คนก็ผีจังหวะนั้นอะแต่ดำปีเลย
ดำ
ไม่เห็นหน้าเลยไม่เห็นหน้าเลยเฮีย
ดำดำ
ผีฝรั่งเหรอนิโกเหรอ
ไม่ใช่ตลกหรือเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ตลกไม่ตลก
เป็น
จริงๆเนี่ย
ไอ้กูเห็นจริงกูสั่นจริงนะเนี่ย
เงาดำ
หนูก็สั่นเหมือนกันแล้วหนูเป็นคนที่ชอบเห็นอะไรแบบเนี้ย
เป็นเงาหรือเป็นคนมาเลย
โอ้โหเป็นตัวเลยอยู่หน้ากระจกกระแทกมาเลยไอ้สัตว์
ไม่มีกระจกด้วยเหรอ
มันมีกระจกใช่ไหมมันเป็นกระจกทางขวาตรงบันไดอ่ะ
มี ถ้าไม่เชื่อขึ้นไปดูอีกรอบป่ะ มึงไปคนเดียวนะ
ฮะ แปลกกูอะ ไม่ไหวก็ไม่เป็นไร
ถ้าไม่เชื่อไปดูอีกรอบป่ะ
โอ้โหเฮีย
แม่มึงกับกูไปตากล้องเนี่ย
กูเห็นเต็มตาเลย กูเห็นเต็มตาเลยเกม กูเห็นเต็มตาเลยไอ้โก้เอาไงมึงจะขึ้นไปดูป่ะ
ให้กูไปคนเดียวเหรอกูก็ไม่ไหวนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูก็ไม่ไหวนะกูก็ไม่ไหวนะ
คือมันมืดไงเข้าใจว่ามืดเออถ้าไม่มีแฟลชมีแสงเราพอจะรู้หรือว่าเอ้ยเป็นคนจรจัดขึ้นไปนอนเด็กก็โหไปนอนตึกร้างชั้นสี่
อืม ใช่ใช่อันนี้
มันก็ยังไม่
คืออันเนี้ยผมยังไม่ค่อยเชื่อมากเท่าไหร่มันยังผมยังไม่ได้แบบว่าไปพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันคือคนหรือแม่งคือผีจริงๆแต่ในจังหวะที่ขึ้นไปอ่ะเราไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้อ่ะคือแม่งถ้าเป็นคนก็ยังอันตรายนะครับเขาบอกว่าน่ากลัวฝ่าผีนี่ก็คือคนนะครับเพราะว่าคือมันเป็นตึกร้างอ่ะเข้าใจป่ะ
มัน ปริศนาอยู่อ่ะ น่า
มันไม่สมควรที่จะมีคนอยู่เว้ยแล้วก็แบบว่าคือมันมีข่าวแบบว่าพวกคนแบบพวกไม่ดีเนี่ยไปเล่นยากันเยอะนะครับที่ตึกนั่นนะผมก็เลยแบบว่าไม่กล้าขึ้นไปกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าไม่รู้ว่ามันมีอะไรไงคือถ้ามันเป็นคนจริงๆมันอาจจะอันตรายกว่าผีได้นะเขาอาจจะทำร้ายทำอะไรของเรานะผมอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับคือน้องฟ้าเนี่ยไม่ไหวแล้วคือแบบว่าโอ้โหลนละแบบสั่นในน้องแบบเหงื่อแตกสั่นคือแบบ น้องบอกพี่เลยแบบ พี่หนูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยให้ไอ้ต่อนะครับเพื่อนของพี่เนี่ยอยู่กับแฟนไปก่อนนะครับเพราะว่าเรายังเหลือภารกิจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือชั้นใต้ดินนะครับเขาว่าชั้นใต้ดินเนี่ย เรียกว่าไงมันมีคนเขาเรียกว่าไปเสพยาแล้วก็ตายนะครับ เออ
อ่ะถ่ายตรงนี้ก่อนเปิดตรงนี้ก่อน ไปไหนอะกลัวเหรอ
ไอ้เชี่ยมันมืดมากเลยเนี่ย
ใช่
โคตรหลอนเลยเฮีย
ใช่
โอ้โหเฮีย
ฮัลโหล
มึงถามก่อนว่ามีใครหุ้ย
ของเขามีคนอยู่ไหมฮะ
มีใครอยู่ไหมครับถ่ายรายการครับ
โอเคนะครับไม่มีไปถ่ายเปิดตรงนี้ก่อนนะ
ไอ้เฮีย โอ้โหเสียงค้างคาว เฮ้ยคือตรงข้างล่างเนี่ยแม่งเป็นเขาเรียกเป็นน้ำไอ้เหี้ยน้ำท่วม
เป็นน้ำท่วมพอฝนตกแล้ว
ไหนลองฉายไปดิ
น้ำมาท่วมตรงนี้
เฮ้ย
เชี่ยหมาหอนไอ้สัตว์
เหี้ยหมาหอน หมาหอน เฮ้ยระวังตกระวังตก
เชี่ยเขาน่ากลัวเย้
ลึกนะเห็นอย่างนี้ลึกนะ
ไหนขังคาววะ
อยู่ข้างบนนี่มันอยู่บน
ออกมากัน
น่าจะมุมอ่ะ
อันตรายโอ้โหเฮียห้องนี้น่ากลัวจัด
ใช่ห้องนี้น่ากลัวจัดเอ้ยไอ้เหี้ยขนลุกไอ้สัส
แล้วห้องเนี้ยออกข่าว เฮียขนลุกจริงคือไอ้เฮียเอาพอประมาณแล้วกันวันนี้แม่งเจอข้างบนเฮียเจอจริงด้วยไอ้สัส ไม่ได้โม้เลย
ก็ตรงนี้เคยมีคนจมน้ำตายจริงๆแต่เป็นคนจร เพราะว่าเวลา
อันนี้ออกข่าวด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำท่วมมันจะลงมาขังนี้แล้ว ยังไงมันก็ไม่ระเหยว่าไม่โดนแดดเลย
เหรอ
มันก็ท่วมอย่างเงี้ยแหละ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดีนะ
ไอ้เฮีย
ไอ้กล้องสมดิเสียงอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงใครวะ
ไอ้หลังเสาป่ะไปดูดิ
เฮ้ยพอเหอะไอ้เฮียกูว่าพอเหอะไอ้เฮีย
กูดีหลังเสา
เฮ้ยแน่จริงออกมาดิ
โอ้โหไอ้เกมมึงคนเดียวเด้อ
ก็
คือในระหว่างถ่ายทำในห้องใต้ดินเนี่ยเขาเรียกว่ามันก็มีคนเขาเรียกว่าปากหมาไอโก้ไกด์นำทางของเรานะครับผมได้แบบว่าท้าทายเขาเพราะว่าตอนที่เราเข้าไปถ่ายเนี่ยเราเหมือนได้ยินเสียงนะ มันแบบแก๊กแก๊กอยู่หลังเสา แบบเหมือนเสียงแบบแต๊กแต๊กอยู่หลังเสานะครับผมแล้วเพื่อนผมก็เลยเนี่ยท้าขึ้นมาแบบว่ามีจริงแบบไม่ส่งเสียงให้มาสัมผัสให้มาแบบรับรู้ที
ถ้ามาก็มีก็ปรากฏตัวให้เห็นหน่อยนะครับ
เอาแล้วไอ้เฮียโก้ไอ้เฮียเป็นเรื่องแล้วมึง
เออ แม่มันจะได้รู้ไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรามาพิสูจน์เราไม่ได้มาลบหลู่เข้าใจ
โอ้โห อ๋อ โอ้โหชัดเลย
เฮ้ย ชัดเลยชัดเลย
แล้วมันเสียงอะไรวะก็อยากรู้ตรงนี้แหละ
ถ้ามีตัวจริงขออีกทีด้วยฮะ บอสนี่หว่าเฮีย
โอ้
เออ
เนี่ยมึงเนี่ยหาเรื่องหาราวผมก็บอกโอเคท้าทายเท่านี้ก็คงจะพอแล้วนะผมเดี๋ยวออกไปปิดคลิปข้างนอกแล้วเนี่ยเพื่อนผมอ่ะมันก็อาสาเดี๋ยวกูเก็บ footage ได้ใช่ไหมไปกับไอโก้อีกคนนึงก็คือไอตัวอะไรไอตัวนำไกด์นำทางของเราเนี่ยแหละมันชื่อไอโก้นะครับผมมันก็เป็นคนฉายแฟลชให้ไออาร์เป็นคนถือกล้องนะครับผมคิดเอาละกัน คิดว่าข้างหน้าเป็นห้องนะครับผมเนี่ยมันเดินชิดริมกำแพงซ้ายเนี่ยไป2คนไอเกมอ่ะอยู่ตรงกลางนะครับผมอยู่ตรงกลางเหมือนทางออกจากประตูทางออกแล้วมันอยู่ตรงกลางแล้วผมเนี่ยเอาขาขวาออกไปแล้วแต่ว่าขาซ้ายยังอยู่แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย เอาง่ายๆเลยไอเกมจังหวะนั้นอ่ะมันโดนจับนะครับมันโดนเหมือนมีใครมาลูบขามันก็ร้องแบบว่าอุ๊ยอุ๊ยอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วทีเนี้ยทุกคนอ่ะโดนตามกันหมดเลยนะครับผมก็โดนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโดนตรงน่องขาโอเคเดี๋ยวเราไปปิดข้างนอกดีกว่ากูเริ่มหายใจไม่ออกด้วยตรงนี้อยู่นี้ อะไรโอเค เฮ้ยเอา
โอ้ย เฮ้ยถ่ายบรรยากาศได้เลย ที่บอกว่า
เยสอาร์มไม่กลัวว่ะ
ตรงนั้นอะพอแล้ว
เยสอาร์ม
พวกกูไม่ค่อยอินเสิร์ตเท่าไหร่
แม่เดี๋ยวกูไปกับอาร์มก็ได้
เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเชี่ยเชี่ยไอ้ก้อยไอ้ไอ้
เบาๆเบาๆ
ไอ้ไอ้เชี่ย
เบาๆรองเท้า
อะไรโดนขายใช่ไหม
ไอ้มันคืออะไรติดขากู
กูก็โดน
กูก็โดน
อาร์มเห็นปะ
เหี้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไอ้เชี่ย
กูไม่รู้ไอ้สัตว์เฮ้ยมันมี
เชี่ย
ไอ้เหี้ยกูก็โดน กูก็
ไอ้เชี่ยมันก็ไอ้เชี่ยโอ๊ยกูพูดจริงไอ้สัตว์เดี๋ยวกล้องไหนวะทุกคนนะแฟดแฟดแฟด
อันนี้ ไอ้เหี้ยตรงขา ไอ้เหี้ยตรงขาโดน
กูใครถือกล้องไอ้กล้องถือกล้อง
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้วไอ้เหี้ย
กูสาบานเลย
เออ มีอะไรจับขา
กูพูดจริงมีคนจับขา
ไอ้เหี้ยใครไป
สี่คนพร้อมกันเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนเหมือนกันทุกคน
ไอ้โก้ ไปเอารองเท้ากูหน่อยกูไม่กล้า
<laughs> สี่คนพร้อมกันเลย
กูโดนเต็มเลย
แล้วมันสี่คนมันเป็นไปไม่ได้นะเว้ย
ไอ้อาร์มก็โดนตะกล้องโดน
เหี้ยกูก็โดนไอ้สัตว์
มันเหมือนมีอะไรมาจับขา
โดน จริงโดนหมด
กูไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูโดนสองขาเลย
เอ
พอมึงไอ้เหี้ยเกมมันโอ้ปุ๊บไอ้สัตว์แม่งอะไรวะไอ้สัตว์กูก็ลอง
อแม่งปุ๊บ
ไอ้นี่ดูปุ๊บ
กูคิดว่างู
เอาไอ้เชี่ยเอาทำไมกูโดนจับวะ
แม่กูคิดว่างู
มันไม่ใช่งูถ้างูมันจะเลื้อยจับทุกคนพร้อมกัน
มันจะทีละคนดิเหี้ยมันไม่เพาะเล่นพร้อมกันหรอก
ไอ้เหี้ยพอแล้วไม่เล่นแล้วเอ้ยใครก็ได้ไปหยิบรองเท้าให้กูหน่อยดิ
เหี้ยใครจะไปกล้าหยิบอ่ะ
ก็คืออันนี้สาบานเลยนะเว้ยอันนี้คือเรายังหาคำตอบไม่ได้จริงๆนะครับสาบานได้ตายได้ตอนนั้นอ่ะ
เอา ใส่วันหน้าไฟเลยขอให้ไฟดับ
สาบานต่อหน้าไฟเลยนะครับผม
แสดงไฟไม่ดับเป็นเรื่องจริง
นะมันก็พูดง่ายไปนะก็ <laughs> คือสาบานเลยนะครับว่าตอนนั้นนะคือเราหาคำตอบไม่ได้จริงๆนะครับว่าอะไรที่มันเป็นแบบว่าคนมาลูบขาเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเชี่ย อะไรก้อยไอ้
เบา
ไอ้เชี่ย
บอกเลยนะครับว่าไม่ได้จัดฉากแล้วก็ไม่ได้โม้ด้วยคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับผม ก็คงจะประมาณนี้นะผมก็มาแชร์กันนะครับใครที่มีประสบการณ์นะครับใครที่เคยไปแบบล่าท้าผีแบ็คแมนนะครับมาคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราอาจจะลองไปที่หลอนๆอีกนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมแม่งมานั่งเล่าอยู่ที่พิษณุโลกแล้วมึงไปล่าท้าผีที่พัทยาไม่ใช่เหรออะไรก็คิดถึงพี่ชายอะครับก็เลยมาหาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับเยสอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยตึกตึกตึก
ไม่หนีอะไร
แล้วก็ลดไงเฮียเล่าแล้วยังขนลุกอยู่เลย
กลัว
ปวดขี้โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้าวยังไม่ไปกันอีกไอ้เหี้ยมึงยังหลอนก็ไม่พออีกเหรอไอ้หมาเย็ด
หนูบอกพี่ต่อว่า เองกลับตั้งแต่ชั้นสองละตั้งแต่ขึ้นไปถึงหนูดึงมันจะกลับเลย
ใช่ไม่ไหว
ไม่ไหว
แล้วบอกเลยขี้พีคือไอ้เหี้ยกูว่าถ้า ข้างบนคือมีคนหรือกูว่าน่าจะใช่คนแหละแต่ว่ามันอันตรายไง
แต่ว่าชั้นล่าง
โอ้แต่เขาแบบออกมาเหมือนไล่เราเลยอ่ะข้างบนอ่ะแบบน่ากลัวมากแบบดำปีเลยเกาะกระจกเลยแม่งเป็นกระจกปึ้ง มันมีเสียงด้วยเหมือนเขาขู่เลยอ่ะ แล้วที่หลอนเมื่อกี้มึงไม่ได้ไป อันนี้พูดจริงๆ
โดนทุกคน
โดนแบบโดนอย่างนี้เลย
อาร์มโดนกูโดนไอซีโดนตะกล้องก็โดน
โดนแบบโดนพร้อมกันแบบพวกกูแห่ออก
นั่นแหละ
ใช่คือถ้ามันเป็นสัตว์อ่ะมึงเข้าใจปะมันจะโดนเหี้ยอะไรกันสี่คน
แรกๆกูคิดว่างูแต่เป็นคนแบบ
ไม่ใช่
ต่อไปอย่างเงี้ย
กูอะโดนจับประมาณรองเท้าเว้ย จับ
เอ้ามึงประมาณนั้นเนี่ยกูอยู่เงี้ย
กูตรงนี้
รองเท้ากูนี่รองเท้ากูคือกูแบบรองเท้ากูกระเด็นเข้าไปเลย เออเหี้ยคือจริงอันเนี้ยโดนจับเท้าคือมันจะเหี้ยถ้ามันเป็นงูมันก็ควรอยู่เงี้ยคนเดียวใช่ปะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่งูอนาคอนด้า เข้าใจปะไอ้เหี้ยเป็นงูมันอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยทุกคนโดนแบบสะดุ้งแบบไปพร้อมกันอ่ะมึงเข้าใจพร้อมกันอ่ะ
เอ๊ะ เพราะมึงโดนคนละข้างใช่ปะ
เออ
เออกูโดนสองข้างเลย
โอ้โหมึงหนักไปไอ้โก้แบบมึงขอโทษเขาหน่อยดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้น้องไอ้โก้มันแบบว่าท้าทายไอ้เงี้ย
ไม่กลัวได้ มันต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ใช่เล่นหนักอยู่นะ
เออเหี้ยก็ทุกคนก็อย่าดราม่านะครับก็คือแบบ
เพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
นั่นแหละ โอเค
แล้วก็
มาเดี๋ยวให้โก้ขอโทษหน่อยเดี๋ยวขอโทษพร้อมกันเลย
ก่อน ครับ
ครับก็ขอโทษนะครับผมการกระทำอะไรที่ดูไม่เหมาะสมนะครับก็พวกเราขออภัยไว้ด้วยนะครับก็คือทุกอย่างทำเพื่อสื่อความบันเทิงนะครับผมนะครับก็อย่ามองเป็นการลบหลู่เลยนะครับผมได้โปรดให้อภัยพวกเราด้วยนะครับผมโอเคครับขอโทษครับขอโทษนะครับ
ที่ทำ เรา แล้วก็ก่อนไปก็เดี๋ยวขอฝากช่องเพ
ฝากอะไรก็
จกวนผีพัทยานะครับผม
เพจ คนผีพัทยานะครับใครอยากดูแบบร้อนๆอย่างนี้นะครับใจถึงพึ่งได้
ครับผม
ไปดูที่เพจน้องโป๊ะนะครับพวกกูไม่เอาแล้ว
ไม่ใช่เพจกูเป็นทีมงานเฉย
เฮียกูบอกเลย อันนี้อ๋ออันนี้หลอนจริงนะครับและชั้นบนมีคนแน่ๆ
เฮ้ยกู เดี๋ยวนะชั้นหนึ่งชั้นสองสาม
ถ้ามีไฟเนี่ยซูมไปนะโหเห็นเลยเนี่ย
ชั้นสี่โอ้ชั้นสี่ที่เราขึ้นไปแล้วก็เฮ่เลย
โอ้ใจเอ๋เลยเฮียครับผม
เดินเข้าไปก้าวเดียวเขาวิ่งแล้ว
คือเนี่ยก็คือความพลาดของเราก็คือแบบว่าเฮียเราตั้งสติไม่ได้คืออย่างเงี้ยอันตรายแล้วเราตั้งสติไม่ได้เลยเพราะ
มึงอะตะเลิดคนแรกเลย
ไอ้เฮียอยู่ไปไอ้เฮียกูเจอต่อหน้าพวกมึงยังแค่ได้ยินเสียงพวกกูตะโกน
ยังไปไม่ถึงเลย
ไอ้เฮียนี่เรายังไปไม่ถึงด่านฟ้าเลยไม่มีด่านฟ้าอีก
ใช่มี
แต่ว่าถ้ามันมีคนเดี๋ยวเผื่อเขาไล่เขามีอาวุธอะไรเราก็ไม่รู้ไง
ใช่เป็นคนจรเราไม่ผิดเอ้ยเขาไม่ผิดนะ
ไอ้เฮียแม่ง อันตรายแต่ก็อาจจะไม่ใช่คนจรก็ได้อันนี้ใช้วิจารณ์จักรยานในการรับชมเอาเฮียกูพูดไม่ชัด
วิจารณญาณ แบบ
โอเควันนี้ก็หลอนแดกเลยนะครับผม
ไอ้ที่นี่ร้อนจริงมึง
หลอนจริงเฮียไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากูครั้งแรกเลยประสบการณ์กูครั้งแรกเลย
เหี้ยร้อนมากเลย
หายใจไม่ออกเลยขึ้นไปบนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้การกระทำอะไรที่ดูไม่เหมาะสมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้